สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ด แม่ค้ามีลูกไม้นะคะ ในราคาเบาๆ ลูกไม้สวยๆ นำมาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีลูกไม้กระถาง แปด นิ้วเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ เอามาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือก ในส่วนของลูกไม้ราคา สามสิบห้า บาท สาม กระถาง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ลำดับที่ หนึ่งถึงเจ็ดสิบสอง แม่ค้าก็ยังคงมีหน้าไม้มาให้คุณลูกค้าทำการคัดเลือกอีกเช่นเคย ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีแบบโอน เหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถาง จะมีค่าจัดส่งที่ ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เหมาเหมาจะสั่งซื้อกี่กระถาง จะมีค่าจัดส่งที่ เจ็ดสิบ บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล ทางอัญญาบอนสีก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน คุณลูกค้าที่สั่งซื้อต้นไม้โซนภาคอีสานก็จะได้รับต้นไม้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง วัน กรณีภาคเหนือภาคกลางก็จะได้รับต้นไม้นะคะ ตั้งแต่ สองถึงสาม วัน กรณีภาคใต้หรือว่าคุณลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็อาจจะได้รับต้นไม้นะคะ ตั้งแต่ สามถึงห้า วัน หากเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง ยังไงก็รบกวนนะคะ แจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถามในส่วนของสถานะการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน กรณีกระถาง สี่ นิ้ว เราทำการแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ถ้าในกรณีกระถาง แปด นิ้วนะคะ เราจะทำการแพ็คลงตะกร้าให้หรือว่านะคะ ดูแล้วตามความเหมาะสมก็อาจจะมีม้วนกระดาษแพ็คไปให้อย่างแน่นหนานะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวยังไงแม่ค้าขออนุญาตแทรกในเรื่องของไม้เลี้ยงนอกตู้กันก่อน วันนี้แม่ค้าคัดหน้าไม้มาให้นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะชื่นชอบไซส์ใหญ่ๆนะคะ อันนี้คือเลี้ยงนอกตู้แข็งแรงดีแล้ว กระถางแรกนะคะ เป็นลูกไม้บอนกาบ ก็อาจจะมีขาวๆแบบนี้นะคะ เป็นคราบน้ำนะคะ เป็นคราบเนื่องจากว่าอัญญาบอนสีใช้น้ำบาดาลนะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็อาจจะมีคราบของน้ำบาดาลติดค้างหลงเหลืออยู่นะคะ แบบนี้แข็งแรงดีแล้วนะคะ เลี้ยงนอกตู้พื้นที่นะคะ ตั้งไว้ประมาณนี้เลย รายละเอียดของกระถางนี้นะคะ ให้ดูลักษณะใบนะคะ ให้ดูลักษณะใบกระดูกแล้วก็สีเป็นบอนกาบมีแข้งทั้งหมดทุกต้นนะคะ จะให้ดูว่าแน่นมากๆ นี่ มีหน่อนะคะ เล็กๆเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ขออนุญาตนะ แน่นกันไปหมดแล้วนะคะ ลูกไม้กระถางแปดนิ้วกระถางที่หนึ่งนะคะ ในราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาท ไม้เลี้ยงนอกตู้แข็งแรงดีนะคะ แข็งแรงดีทุกกระถาง นี่ แน่นมาก กระถางนี้กระถางที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นลูกไม้กระถางแปดนิ้ว กระถางที่สองนะคะ ให้ดูความเป็นพุ่ม โตมากๆ ให้ดูเฉดสี ไม้เลี้ยงนอกตู้เลี้ยงธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะมีตำหนิอยู่บ้างนะคะ มีรอยไหม้ มีรอยฉีกขาดเนาะ บางทีโดนลมโดนฝนนะคะ มีแดด มีลม มีฝน ก็จะเป็นธรรมชาติของ ไม้ที่เราได้ทำการเลี้ยงนอกตู้นะคะ กระถางนี้กระถางที่สอง ก็ใหญ่ก็แน่นมากๆนะคะ ให้ดู ลูกไม้กระถางแปดนิ้ว กระถางที่สองในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แม่ค้าให้ดูลูกไม้กระถางแปดนิ้ว กระถางที่สาม นะ ให้ดูใบให้ดูเฉดสี ให้เทียบกับมือของแม่ค้านะคะ แม่ค้าไม่ได้เป็นคนผอม เป็นคนค่อนข้างที่จะอ้วนนะคะ นี่ให้ดูลักษณะมือใบเขาโตกว่ามือแม่ค้าเยอะเลย ให้ดูด้านล่างนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นหน่อ เป็นหน่อของเขาที่ กำลังแตกหน่อนะคะ ด้านล่างแน่นๆแบบนี้ให้ดูลวดลาย ลูกไม้กระถางแปดนิ้ว กระถางที่สาม ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้กระถางแปดนิ้ว กระถางที่สี่ นะคะ ให้ดูขนาดความใหญ่ นะคะ ให้ให้ดูความด่าง คราบขาวๆนะคะ อย่างที่บอกก็จะเป็นคราบน้ำบาดาลนะคะ นี่เลย ให้ดูด้านล่างนะคะ แน่นมาก มีความลายปลาคาร์ฟแต่ละต้นแต่ละสีนะคะ มีความด่างสวยๆ คลิปนี้นะคะ แม่ค้ามาแบ่งให้ ให้ดูนะคะ แค่นี้ก็คุ้มมากแล้วเนาะ แน่นๆแบบนี้ ให้ดูนะคะ คุ้มๆกันไปเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ลายปลาคาร์ฟหวานๆสวยๆนะคะ กระถางนี้กระถางที่สี่จ้า ลูกไม้กระถางแปดนิ้วนะคะกระถางที่ห้า แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความด่าง ให้ดูขนาดนะคะนี่ กระถางนี้กระถางที่ห้าในราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ปิดท้ายลูกไม้กระถางแปดนิ้วลูกไม้เลี้ยงนอกตู้กระถางที่หก ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย นำมาแบ่งปันนะคะหลายท่านก็อาจจะ อยากได้ไซส์ใหญ่ๆหรือว่าไม้เลี้ยงนอกตู้แข็งแรงดีแล้วนะคะเป็นธรรมชาติของต้นไม้เลี้ยงนอกตู้ก็อาจจะมีตำหนิมีเลอะเทอะบ้างนะคะแต่ยังไงให้ดูในเรื่องของสีสันลายกระดูก นะคะนี่การด่าง เป็นพุ่ม อันนี้นะคะ กระถางที่หก ให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดู นี่เลย นะคะ ลูกไม้กระถางแปดนิ้วกระถางที่หก ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ในส่วนของลูกไม้กระถางละสามสิบห้าบาทลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสอง เดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า ลูกไม้ในส่วนของ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะลง อี พี นี้แล้วไหมคะขออนุญาตพักลงในส่วนของลูกไม้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนื่องจากว่าตอนนี้ลูกไม้โตไม่ทันนะคะเดี๋ยวยังไงแม่ค้าอาจจะมีแทรกในส่วนของลูกไม้กระถางหกนิ้วรวมไปถึงลูกไม้กระถางแปดนิ้วนะคะแทรกไว้ให้แล้วก็อาจจะมี ไม้ผ่าไม้มีชื่อไม่ด่างไม่แลไม่ป้ายนะคะอันนั้นจะลงให้นะคะทำการคัดเลือกในทุกๆวัน ลูกไม้สามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาท อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดกระถางนี้กระถางที่หนึ่งจ้ะให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะกระถางนี้มีบอนใบไผ่ นะคะ ติดไปให้ด้วย กระถางนี้หมายเลขที่หนึ่งจ้า ลูกไม้กระถางที่สองจ้ะ แม่ค้าให้ดูขนาดให้ดูหน้าไม้ กระถางนี้หมายเลขที่สองจ้า ลูกไม้กระถางที่สามค่ะให้ดูเฉดสี ให้ดูหน้าไม้ ก้อนแน่นๆแบบนี้กระถางนี้กระถางที่สามจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สี่จ้ะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ให้ดูด้านบน ด้านล่างจะมีบอนใบกลมด่างๆเปรอะๆแบบนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สี่จ้า ลูกไม้กระถางที่ห้าทั้งหมดนะคะจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วกรณีกระถางสี่นิ้วเราทำการแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะในการจัดส่งต้นไม้ให้กับคุณลูกค้า กระถางนี้กระถางที่ห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่หกจ้ะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด กระถางนี้หมายเลขที่หกจ้า ลูกไม้กระถางที่เจ็ดค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะมีลูกเล็กๆหมายเลขที่เจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่แปดจ้ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะลักษณะ ใบ อันนี้จะเป็นใบกลมๆนะคะโทนสีหวานๆประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่แปดจ้า ลูกไม้กระถางที่เก้าจ้ะแม่ค้าให้ดูเฉดสีให้ดูหน้าไม้ นะคะนี่เลย กระถางนี้กระถางที่เก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สิบจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะพุ่มๆก่อนแน่นๆแบบนี้หมายเลขที่สิบจ้า ลูกไม้กระถางที่สิบเอ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะ ในส่วนนี้กระถางที่สิบเอ็ดจ้า ลูกไม้กระถางนี้กระถางที่สิบสองจ้ะ ให้ดูหน้าไม้ลักษณะการกัดจุดเฉดสีทรงใบนะคะพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอชอบกระถางในหมายเลขไหนก็จดหมายเลขแล้วก็แจ้ง อี พี ที่ต้องการนะคะ อี พี ที่ทำการรับชมให้กับคุณพ่อค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์สามารถจับจองต้นไม้นะคะเอามาไว้ที่คุณพ่อค้าได้เลยกระถางนี้หมายเลขที่สิบสองจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สิบสามจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูขนาด ให้ดูโทนสี ทรงใบพัดแบบนี้นะคะสายหวานหวาน กระถางนี้กระถางที่สิบสามจ้ะ สีเขียวเหนียวซับนะคะสีเขียวอุดมสมบูรณ์เป็นสัญลักษณ์นะคะของความมั่งคั่ง อยู่เย็นเป็นสุขเนาะลักษณะใบกลมๆใบดกใบหนาแบบนี้กระถางนี้กระถางที่สิบสี่จ้า ลูกไม้กระถางที่สิบห้าจ้ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสีลักษณะทรงใบเส้นกระดูกการกัดจุด ประมาณนี้กระถางที่สิบห้าจ้ะ มาดูไม้ด่างสวยๆนะคะกระถางที่สิบหก ลักษณะทรงพุ่มนะคะให้ดูใบ กระถางนี้กระถางที่สิบหกจ้า ลูกไม้กระถางที่สิบเจ็ดค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูสีนะคะ หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่สิบแปดค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี การกัดสีกัดกระดูกจะเป็นทรงใบยาวขอบเขียวเข้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนใบไทยกระดูกสีแดงสีเขียวเข้มเช่นกันนะคะ กระถางนี้กระถางที่สิบแปดจ้ะ บอนใบกลมสายหวานนะคะ กลมๆน่ารักกระถางนี้กระถางที่สิบเก้าจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูอีกมุมนะคะ ก็จะมีบอนใบกลมเปลอะๆกระถางนี้กระถางที่สิบเก้าจ้า ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบจ้ะ สีเข้มๆเปลอะๆแบบนี้นะคะก็แน่นมากๆ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบจ้า ลูกไม้กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูเส้นกระดูก กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้า ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะ ให้ดูหน้าไม้ โทนสีชมพูอมม่วงนะคะ ให้ดูไซส์เนาะ กระถางที่ยี่สิบสองจ้า ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสามจ้ะ ให้ดูเฉดสี ให้ดูทรงใบนะคะ ประมาณนี้เลย กระถางที่ยี่สิบสามจ้า ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสี่จ้า นะคะ ให้ดูขนาด ให้ดูสี พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่จ้ะ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด หมายเลขที่ยี่สิบห้าจ้า ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสีนะคะ โทนสีนะคะ มีลูกเล็กอยู่ด้านล่าง หมายเลขที่ยี่สิบหกจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ คุณลูกค้าก็จะชื่นชอบเฉดสีทรงใบทรงพุ่มเส้นกระดูกแตกต่างกันไปนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบแปดจ้ะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ กระถางที่ยี่สิบแปดจ้า ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะ นะคะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อน หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบจ้ะ ให้ดูเฉดสีทรงใบ ใบเขาจะแข็งแล้วก็หนามากๆนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบจ้า ลูกไม้ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้ว กระถางนี้กระถางที่สามสิบเอ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ นี่ ให้ดู ใบนะคะ เส้นกระดูก นี่แดงๆ เข้มๆแบบนี้นะคะ กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสองจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี ลักษณะทรงใบทรงพุ่มประมาณนี้ กระถางที่สามสิบสองจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสามค่ะนะคะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อน หมายเลขที่สามสิบสามจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสี่ค่ะ ให้ดูขนาด ให้ดูหน้าไม้ หมายเลขที่สามสิบสี่จ้ากระถางนี้กระถางที่สามสิบห้าจ้ะ ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด หมายเลขที่สามสิบห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบหกจ้ะ ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่นิ้ว ให้ดูลักษณะเฉดสีนะคะ อันนี้ นี่เลย ให้ดูขนาดกระถางที่สามสิบหกจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเจ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะ กระถางที่สามสิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบแปดกระถางนี้นะคะแม่ค้าคัดมาแทรกให้ในระหว่าง อี พี นะคะ เป็นไม้ฟอร์มสวยทรงสวย พื้นใบจะเป็นสีชมพูหวานๆตัดกับกระดูกสีเขียวเข้ม เป็นการตัดระหว่างสีค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็สวยมากนะคะ โทนสีทรงใบแล้วก็นะคะ ใบเขาจะแข็งแล้วก็หนา ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอร์มสวยนะคะสำหรับต้นนี้ให้ดูต้นอื่นๆนะคะ หน้าไม้จะประมาณนี้ ต้นนี้แม่ค้าเชียร์นะคะ เนื่องจากว่าแม่ค้าเองก็เก็บพอดีแม่ค้า มีแบ่งนะคะ เอามาแทรกให้ในระหว่าง อี พี กระถางที่สามสิบแปดจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเก้าจ้ะ ให้ดูเฉดสีนะคะ ให้ดูขนาด มีลูกเล็กด้านล่างนะคะ ต้นนี้นะคะ มีเปิดด่างมาแล้ว ยังไงแม่ค้าฝากไป เลี้ยงต่อนะคะ กระถางนี้กระถางที่สามสิบเก้าจ้า ลูกไม้กระถางที่สี่สิบจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาด ในส่วนของต้นนี้ใบใหม่ของเขานะคะ ประมาณนี้ ต้นนี้มีความพิเศษ ตรงนี้เลยนะคะ เปิดด่างนะเป็นบอนใบยาว ด่างๆแบบนี้นะคะ อันนี้ฝากแยก ปลูกต่างหาก ปลูกลงกระถางแยกต่างหากได้เลยนะคะ กระถางนี้จะถือว่ากระถางนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางที่สี่สิบสองจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ต้นนี้ลักษณะจะเป็นบอนใบกาบโทนสีชมพูขอบเขียวนะคะ นี่ นี่เลย กระถางนี้กระถางที่สี่สิบสองจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสามจ้านะคะ นี่เลยให้ดูเฉดสีทรงใบ หลอดใหม่ของเขานะคะ เปิดหวานๆมาแล้ว กระถางนี้กระถางที่สี่สิบสามจ้า ลูกไม้สายหวานนะคะ มีความเปลอะเปลอะ กระถางนี้กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะ ให้ดูทรงใบ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบห้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเฉดสี กระถางที่สี่สิบห้าจ้า ลูกไม้กระถางที่สี่สิบหกค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้กันก่อนนะคะ นี่
ว่าตรง
ต้นนี้นะคะ สายหวานหวานนี่ให้ดูใบ
ถ้าจางจางเป็น
นี่
ยิ้มมัน
นะคะ
ถ้าเข้มมาเป็นแสนละ
กระถางนี้กระถางที่สี่สิบหกจ้า ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเจ็ดนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ เป็นรูปหัวใจประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ กระถางนี้มีบอนใบไผ่นะคะ ขอบเขียวเข้ม ด้านในกัดสีขาวมาแล้วนะคะ ฝากไปเลี้ยงเลี้ยงนะคะ ฝากไปดูแลด้วย กระถางนี้กระถางที่สี่สิบหกจ้า ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเจ็ดค่ะ ให้ดูเฉดสี ให้ดูหน้าไม้ หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบแปดจ้ะ ให้ดูนะคะ นี่ ด่างๆสายหวานๆแบบนี้นะคะ กระถางที่สี่สิบแปดจ้า กระถางนี้กระถางที่สี่สิบเก้าจ้ะ จะเป็นในส่วนของบอนกาบมีแข้งนะคะ มีอยู่สองต้นในหนึ่งกระถาง หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้า กระถางนี้ กระถางนี้กระถางที่ห้าสิบจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ กระถางนี้มีบอนกาบ ติดไปให้ด้วยนะคะ กระถางที่ห้าสิบจ้า ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเอ็ดจ้ะ ต้นโตๆล้นๆกระถางนะคะ กระถางนี้ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ประมาณนี้เลย กระถางที่ห้าสิบเอ็ดจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสองจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ อีกต้นจะเป็นลักษณะบอนกาบนะคะ ตัวนี้เป็นบอนกาบมีแข้ง ต้นนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งด้านล่างบอนใบไผ่นะคะ กระถางนี้กระถางที่ห้าสิบสองจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสามจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด หมายเลขที่ห้าสิบสามจ้า ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะ ให้ดูขนาดนะคะ ให้ดูหน้าไม้ หมายเลขที่ห้าสิบสี่จ้า ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบหกจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูต้นนี้ลักษณะนะคะ คล้ายบอนใบหอกติดไปให้ด้วยหนึ่งต้น กระถางที่ห้าสิบหกจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเจ็ดค่ะให้ดูหน้าไม้ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้สายเขียวนะคะโทนเขียวเข้มมีทั้ง ใบไทยนะคะแล้วก็จะมีใบกลม หมายเลขที่ห้าสิบแปดจ้ะ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบค่ะกระถางนี้เป็นกระถางที่หกสิบเอ็ดจ้ะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ นี่เลย อยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว หน้าไม้ประมาณนี้หมายเลขที่หกสิบเอ็ดจ้า ลูกไม้กระถางที่หกสิบสองจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ต้นโตๆล้นๆกระถางนะคะกระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสองจ้ะ กระถางนี้กระถางที่หกสิบสามจ้ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ นะ ให้ดูขนาดเป็นลูกของสมประสงค์นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมประมาณนี้เลยกระถางที่หกสิบสามจ้า ลูกไม้โทนขาวๆนะคะมีความด่างๆแบบนี้กระถางที่หกสิบสี่จ้ะ มีความด่างขาวแบบนี้เลยนะคะให้ดูหน้าไม้กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสี่จ้า ลูกไม้กระถางที่หกสิบห้าจ้ะให้ดูเฉดสีนะคะ
ลงท้าย
มีความเปลอะเปลอะด่างๆ
เก้าหมายเลขไหนบ้างครับ
ประมาณนี้นะคะนี่เลย กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบห้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่หกสิบหกจ้ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะต้นโตล้นกระถางสี่กันไปแล้วกระถางที่หกสิบหกจ้า ลูกไม้กระถางที่หกสิบเจ็ดค่ะ ให้ดูเส้นกระดูกนะคะ ขนาดกระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเจ็ดค่ะ กระถางนี้กระถางที่หกสิบแปดจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ หมายเลขที่หกสิบแปดจ้า ลูกไม้กระถางที่หกสิบเก้าจ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะโตมากๆล้นๆกระถางหมายเลขที่หกสิบเก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดสิบจ้า นะคะ หมายเลขที่เจ็ดสิบค่ะ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยกระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตปิดการนำเสนอที่กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบสอง ให้ดูหน้าไม้นะคะ ในราคาสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาท กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบสองจ้ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีจ้า